นั่นนกนะครับนั่น นะครับ เห็นตูมอยู่ครับผม มันเข้ากินหมากไม้ครับ กินลูกโอบบ้านครับผมนั่น ม้อยเห็นอุ้มนะครับ เอา เดี๋ยวผมสิดึงแล้ว เห็นไหม เห็นไหม นั่น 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 ดูนี่นะ บ่ถืก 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 บ่ถืกครับ นก เอาละครับ ลงแล้วครับ เอาละครับ ลงแล้วครับ เรียบร้อยครับผม เอาละครับ มันเข้าหมากไม้ครับผม เข้าหมากโอบบ้าน หมากโอบบ้านนะครับเนาะ เออ เฮ้ย
ยอด ตัวนี้โดน
เฮ้ย เอาแท็กคิวนะครับผม เอ้ย
โดนครับ นี่ เป็นนก
โอ้ จังๆ เลยครับผม
ขอด นกขอด นกขอดครับ
โอ้
ขอดครับ โดนที่เดียว
โอ้ เดี๋ยวเราจังไปร่วมแต้มด้วยครับเด้อ โอ้ โดนใส่ เดี๋ยวเราว่ากันครับโอ้
ครับผม
เข้าปีกพร้อมกันนะ
แม่นครับ แม่นครับ โดน
โอ้ นี่ครับไม้ พุ่นไม้ครับผม
ต้นสูงครับ
งาได้ครับ พ่อนะครับนะ โอ้ นครนะครับนะ โอ้ นั่น ขนปลิวว่อนเลย เอ้ย โอ้ แม่น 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 อุ้ย ชมแต้มหน่อย
ครับผม
เอ้ย อาวุธลับเฮา อาวุธแห่งแดนพยัคฆ์ เออ นี่ครับ แม่นๆ เลย